Hi สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดของเล่นแล้วก็เดิน ให้เขาเดินโชว์ทุกคนนะคะนี่ ตัวแรกเป็นพี่ zebra ม้าลายนี่ ไปเลย เนี่ยตัวถัดไปเป็นแม่วัวนม นี่ทุกคน ตัวถัดไปเป็นเจ้า ไทเทอร์ท็อป ว้าว น่ารักจริงๆเลยตัวเล็กๆ ตัวถัดไปของเราเป็น ปลานีโม โอ้ เจ้า zebra ล้มไปแล้วทุกคน ตัวถัดไปของเราเป็นเจ้า buffalo red ลับ buffalo นู่นทุกคน มันวิ่งไปชนแม่วัวแล้ว ไม่นะอย่าล้ม นี่ทุกคนมันไม่ล้ม โอ้โหมันล้มเองเลย โหวิ่งไปชนแม่วัว แม่วัวแข็งแกร่งที่สุดเลย สุดยอด นี่ตัวถัดไปเป็นเจ้า elephant นี่ วู้ฮู้ทุกคน ตัวถัดไปของเราเป็นแม่วัวเหมือนกันนี่ ว้าว หยุดนิ่งกันหมดเลยโอ้โห ว้าวสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวถัดไปดีกว่า นี่ a dogs นี่ ห้อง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 นี่เสียงของเขาเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ